อชิ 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 อชิเป็นอะไรหรือเปล่าอะ ตัวยังร้อนมากเลยอชิ ผมว่ารีบขึ้นไปพักก่อนดีกว่าไหม ไป หายไวๆนะ
อย่าหายไปไหนนะ
ผมไม่ไปไหนหรอก
ไม่ได้ลุกไปไหนเลยเหรอเนี่ย
อ๋อ ตื่นแล้วเหรอ ผมขอดูหน่อยนะ คอยยังชั่ว เหมือนไข้จะลดลงแล้วอะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยอชิต้องบำรุงร่างกายหน่อยนะ จะได้ไม่ป่วยง่ายแบบนี้อีก นะงั้นเดี๋ยวผมลองไปทำอะไรให้อชิกินหน่อยดีกว่าจะได้กินยาด้วย แน่ใจใช่ไหมว่าไปทำงานไหวอะ
อืม ดีขึ้นแล้วล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวไปทำงานได้
อชิ จะไปทำงานแล้วเหรอลูกมานี่มานี่ เอาข้าวต้มมัดไปกินด้วยไป
โอ้ ขอบคุณนะครับ
เอ๊ะ พ่อหนุ่มเนี่ยใครกันเหรอป้าไม่เคยเห็นหน้าเลยเพื่อนเหรอลูก
นี่การันครับเพื่อนที่ทำงาน
สวัสดีครับ
โอ้ตายจริง หล่อ ท่าทางดูดีโอ้ยเห็นอชิมีเพื่อนที่ดูพึ่งพาได้แบบนี้ป้าก็ค่อยสบายใจหน่อยนะนึกว่าจะคบแต่พวกปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเหมือนกันน่ะพูดตรงๆนะป้าน่ะเป็นห่วงเป็นห่วง30นะแล้วเราเนี่ยยังเด๋อดาอยู่เลยแบบนี้เมื่อไหร่จะได้เลื่อนขั้นกับเขาสักทีฮะ
คุณป้าไม่ต้องห่วงนะครับ อชิเขาไม่ใช่คนเลวไหลแบบนั้นหรอกครับ ที่ออฟฟิศเนี่ยเขาคอยช่วยเหลือคนอื่นตลอดเลยนะครับ แล้วก็ทำงานหนักกว่าใครเลยด้วย นี่โปรเจกต์ใหญ่ล่าสุดของบริษัทเนี่ยเป็นไอเดียของเขานะครับ เห็นอย่างนี้เนี่ยเขาเก่งกว่าที่คิดนะครับ
จริงเหรอ อชิ ทำไมไม่เคยเล่าให้ป้าฟังบ้างเลยลูก
อชิเขาเป็นคนถ่อมตัวครับ แล้วก็ไม่ค่อยชอบเอาหน้าด้วย จริงๆที่อชิเป็นคนดีขนาดนี้เนี่ย ผมว่าต้องขอบคุณคุณป้านะครับ ที่คอยดูแลอชิเป็นอย่างดีเลย
ไว้ พ่อกำลังจะชมป้าเกินไป อชิอ่ะเขาก็เก่งของเขาเองอยู่แล้ว อชิ มีเพื่อนน่ารักน่ารักแบบเนี้ยต้องคอยดูแลกันดีๆรู้ไหมลูก
ครับ เดี๋ยวพวกผมไปทำงานก่อนนะครับ ขอตัวนะครับ
จ้า ไปดีๆนะ